เรามีความหมายกับใครบางคนเสมอ เราอาจจะมอง ไม่เจอเองหรือเปล่า พี่ก็เคยคิดในช่วงที่แบบเสียคุณพ่อความรักก็พังอยู่ทำไมวะ แต่พอมันผ่านมันมา พี่ก็รู้สึกว่าพี่เป็นคนหนึ่งที่พูดเรื่องการสูญเสียได้เต็มปาก เพลงที่พี่เขียน มันมาจากความจริงในใจพี่ แล้วสุดท้ายมันก็ไปอยู่ข้างๆคนที่เขาเจอเรื่องเดียวกันกับพี่ ถ้าเราไม่ทำหรือถ้าเราหยุดมันไปตั้งแต่วันนั้นน่ะ ก็ต้องมีคนที่ อ้างว้างอีกมากมายใช่ปะ บางทีการมีอยู่ของเราอ่ะ มันเพื่อเป็นตัวแทนของอะไรบางอย่างแบบนั้นแหละ
พอพูดถึงว่าเราได้หันกลับมามองตัวเองหรือยังอย่างเงี้ย ก็ทำให้รู้ว่า ไม่ได้มีแค่คนอื่นนะ ที่ใส่ใจเรา แต่ยังมีตัวเราที่ยังอยู่กับเรา อยู่ตลอดอะค่ะ กับขอบคุณตัวเองที่ผ่านมาทั้งใน อดีตทำให้เราอยู่จนถึงทุกวันนี้ ขอบคุณที่ตัวเองยังอดทนอยู่ค่ะ
ถ่ายแล้วสองคนนี้ร้องไห้หนักมากโอ้ ขอบคุณนะขอบคุณที่เปิดโอกาสให้ตัวเองวันนี้นะขอบคุณนะขอบคุณนะ
จริงๆแล้วในหนึ่งวันเนี่ยเราอยู่ใน มหาลัยมากกว่าอยู่ที่บ้านอีกเนาะ กว่าจะมาวันนี้เนี่ยจริงๆเชื่อว่ามหาวิทยาลัยเป็นวัยว้าวุ่นมากๆนะคะ เราเจอแรงกดดันจากสังคม ความคาดหวังจากสังคม รวมไปถึงคนที่บ้านด้วย รวมไปถึงตัวเราเองด้วยนะคะ เพราะงั้นก็เราคงเจอสภาวะต่างๆ ที่มันบีบอัดภายในตัวเราเยอะมากๆนะคะ ก็พื้นที่ตรงนี้ก็อยากเป็นพื้นที่เล็กๆค่ะ ที่อย่างน้อยที่สุดเราก็ได้พาหัวใจที่มันเหนื่อยล้าเหลือเกินเนาะได้มาพักแล้วก็มาเจอกันนะคะ ใช้เวลาตรงนี้ให้เต็มที่นะคะโอบกอดตัวเองอย่างเต็มที่ที่สุดเพื่อที่จะเก็บเกี่ยวพลังงานดีๆ ที่มันจะเกิดขึ้นจากนาทีนี้ต่อไปค่ะ เอาไปดูแลเอาไปเยียวยาหัวใจตัวเอง แล้วก็อย่าลืมไปเยียวยาหัวใจคนที่อยู่รอบข้างเราด้วยนะคะ ต้องเริ่มที่ตัวเราเป็นสำคัญนะคะ ก็ขอมอบเวทีอันทรงพลังนี้นะคะ ให้กับพี่แพท แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุข enjoy กับ moment ที่จะเกิดขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ
บัดนี้นะคะอาจารย์เห็นว่าเป็นเวลาอันสมควรแล้วที่พวกเรารอคอยนะคะ ก็อยากจะขออวยพรนะคะ ให้การจัดงานในครั้งนี้บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งเอาไว้ทุกประการค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพี่จะขออนุญาตแนะนำ Crystal Bowl ให้ทุกคนฟังสั้นๆละกันเนาะ ส่วนตัวแพทเองเนี่ยใช้เสียงในการทำงานมาตลอดอยู่แล้ว แล้วก็พอมาเจอ Crystal Bowl เนี่ยก็ทำให้รู้ว่าเสียง ในการที่จะทำงานหรือว่าดูแลคนอื่นเนี่ยมันมีหลายรูปแบบ Crystal Bowl คือถ้วยที่เราลองเห็นอยู่ข้างหน้านะคะ ทั้งหมดนี้ จะเป็นถ้วยที่เหมือนเป็นถ้วยแก้ว เวลาที่เรา เคาะอะค่ะเขาจะมีเสียงก้องกังวานออกมา เนี่ยวิธีที่เขาทำงานกับเราทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจก็คือ ถ้วยนี้ทำมาจากซิลิก้าเป็นหลักซิลิก้าคือแก้วส่วนที่ผสมลงไปด้วยการหลอมเข้าไปในเตาหลอม 4,000 องศาเนี่ย คืออัญมณีหรือหินประเภทต่างๆทีนี้ใครที่ศึกษาศาสตร์เรื่องหินอยู่บ้างก็จะรู้ว่าหินมีพลังงานที่ช่วยดูแลร่างกายของเราทีนี้เขาก็จะส่งผ่านเสียงเนี่ยแหละเข้าไปในตัวเราแต่วิธีการ ที่เขาเข้าไปอะค่ะคือทุกๆคนจะต้องอยู่ในสภาพของความแบบสบายที่สุดซึ่งจะเป็นการนอน
และฉันบอกกับตัวเอง ว่าฉันมีความสุข ฉัน คือคนที่คู่ควรกับความรัก และฉัน ตัดสินใจ ที่จะมีความสุข และฉันรักตัวเอง
คนอย่างฉันถูกโยน ทิ้ง ขว้าง กลับมีเธอ รับเข้ามาใส่ใจ ดูแล หยิบใจฉันขึ้นมาจากพื้น ช่วยชีวิตให้ยืนได้เหมือนเดิมขอบคุณ ที่เธอยอมรักกัน คนอย่างฉันถูกโยน
จริงๆต้องบอกว่า จริงๆมันเป็นการที่ทุกคนให้เวลากับตัวเองเนาะมันไม่ใช่แบบสละเวลาหรอกจริงๆแล้วเนี่ยมันคือสิ่งสำคัญที่แบบมันไม่ต้องมากิจกรรมแบบนี้ก็ได้อะแต่ว่าในทุกๆวันแบบ ขอเธอให้ตัวเองบ้างเราให้คนอื่นมาเยอะแล้วเนาะ
ฉันจะมีชีวิตต่อจากนี้ เพื่อรักเธอ
เพลงที่พี่แพทร้อง ทำให้เรารู้สึกขอบคุณตัวเอง ที่ผ่านเรื่องต่างๆมามากมายที่ทำให้เป็นตัวเราในวันนี้และมีคนรอบข้างที่ดีค่ะ
ขอบคุณสุดยอดเยี่ยมมากโอ้ ขอบคุณค่ะ นั่นแหละอยากพูดอีกทีว่าแบบกลับมาหาตัวเองบ่อยๆเนาะอยู่กับตัวเองเยอะๆแพทว่ามันเป็นยุคที่ยากอะ คือตอนที่เราเป็นเด็กมหาลัยเราว่ายากแล้ว หรือว่าตอนนั้นอะก็ว่ายากแล้วแต่เรารู้สึกว่ายุคนี้ยากกว่าไม่รู้น้องๆรู้สึกไหม ว่าเสียงข้างนอกมันดังมากเลยอะมันเป็นยุคที่แบบ เสียงในโซเชียลอะไรเงี้ยมันกดดันเราเยอะมาก มันน่าจะยากมากๆสำหรับน้องๆยุคนี้อะไรเงี้ยก็อยู่กับตัวเองเยอะๆนะคะฟังเสียงตัวเองเยอะๆ
ตอนที่หนูนอนฟังเงี้ย แล้วพอพูดถึงว่าเราได้หันกลับมามองตัวเองหรือยังอย่างเงี้ย ก็ทำให้รู้ว่า ไม่ได้มีแค่คนอื่นนะ ที่ใส่ใจเรา แต่ยังมีตัวเราที่ยังอยู่กับเรา อยู่ตลอดอะค่ะ ยังอดทน ยังพยายามจนถึง อยู่ทุกวันนี้ค่ะ ต้องยอมรับจริงๆตอนแรกก็ไม่ได้คิดถึงอะไรเลย ก็ จู่ๆน้ำตามันก็ไหลเองนะคะ แต่พอมานึกถึงจริงๆแล้ว กลับขอบคุณตัวเองที่ผ่านมาทั้งใน อดีตทำให้เราอยู่จนถึงทุกวันนี้ ขอบคุณที่ตัวเองยังอดทนอยู่ค่ะ
ถ่ายแล้วสองคนนี้ร้องไห้หนักมากโอ้ ขอบคุณนะขอบคุณที่เปิดโอกาสให้ตัวเองวันนี้นะขอบคุณนะขอบคุณนะโอเค งั้นเดี๋ยวช่วงต่อไปน่าจะเป็น
น่าจะเป็นช่วงคำถามไหมใช่ไหมคะ
พี่มีอยากแนะนำอะไรน้องๆมหาลัยไหมคะแบบว่าการใช้ชีวิตสำหรับน้องๆใหม่ๆที่แบบเข้ามาแล้วยังปรับตัวยังไม่ได้ค่ะ
เรื่องหนึ่งที่พี่คิดว่าพูดได้เลยก็คือ มันจะเป็นวัยที่เราดื้อที่สุดอยู่แล้วอะ มันไม่มีใครพูดอะไรแล้วเราฟังขนาดนั้นอยู่แล้วอะ แล้วก็ บางอย่างก็อาจจะต้อง เจ็บเพื่อที่จะเรียนรู้จริงๆคือตอนที่พี่อยู่มหาลัยอะพี่จะบอกว่า พี่เจอเหตุการณ์หนักๆในช่วงมหาลัยอะเยอะ วง Klear ก็ตั้งตอนพี่อยู่มหาลัยแล้วคุณพ่อพี่ก็เสียกระทันหันตอนพี่อยู่ปี3แล้วก็หลังจากนั้นพี่ก็มีแต่ความรักพังๆอยู่ตลอดเวลา แต่ สุดท้ายสิ่งที่ทำให้พี่ยังไม่ไหลลงไปจนถึงจุดที่มันลึกหรือดำดิ่งที่สุดอ่ะ มันคือเรารับรู้ถึงความรักของคนข้างๆเราหมายถึงว่าไม่ใช่คนที่เป็นแฟนหรือคนที่เรามีปัญหาด้วยนะแต่คือเพื่อนที่ยังยืนอยู่ข้างๆเราในวันที่เราไม่น่ารัก หรือแม่หรือพ่อหรือคนที่เขายังรักเราในวันที่ไม่น่ารักอ่ะ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ยึดพี่ไว้ ในตอนนั้น เรื่องหนึ่งคือเรื่องของความรักของคนรอบตัวที่เรารู้ว่าเขายังรักเราอยู่ขนาดว่าเราไม่น่ารักขนาดไหนก็ตามดื้อขนาดไหนก็ตาม เรื่องที่สองคือวง Klear สำหรับพี่ คือเอาเป็นว่าทุกคนหากิจกรรมอะไรก็ได้ที่มันได้ทำให้เราได้ปลดปล่อยอารมณ์ในทางที่ดี เพราะไม่งั้นอ่ะ มันง่ายมากเลยที่เราจะ ลงไปกับมัน คงมีแค่สองสามเรื่องนี้แหละว่าก็มันคงไม่มีทางอื่นนอกจากลองเจ็บอ่ะคือลองไปเลยเพราะว่าใครพูดอะไรเราก็ไม่ฟังอยู่แล้วอ่ะ เมื่อก่อนพี่เคยเป็นคนที่ตั้งเป้าหมายตลอดเวลา ตั้งแล้วก็ต้องวิ่งไปให้ถึงต้องทำให้ได้อะไรเงี้ย แต่พอมันตั้งเป้าเสร็จปุ๊บพอเราไปถึงเป้าอ่ะ มันก็ตั้งเป้าใหม่ตลอดเวลา เรายังไม่เคยได้มีโอกาสแบบ appreciate กับ ความสำเร็จที่มันเกิดขึ้นอะไรเท่าไหร่เลยเราก็ตั้งเป้าแล้ววิ่ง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 ตลอดเวลาอะไรเงี้ย แต่พอไปถึงจริงๆมันก็ไม่พออ่ะ ถ้าเป้าหมายมันทำให้เราใช้ชีวิตอย่างกดดันตัวเองจนเกินไปอะ ผลงานที่เราทำออกมามันก็ไม่ดีอยู่ดี พี่ว่าหัวใจที่แบบ happy มีความสุขกับงานที่ทำอ่ะ มันจะทำให้เรา ได้ ผลงานที่บางทีดีกว่าที่เรา ตั้งเป้าไว้อย่างเครียดๆอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราคิดว่าเวลาที่เราใช้ตัวเองจน overload อะ เวลามันฝืนทำต่อมันไม่ค่อยดีมันไม่ productive อยู่แล้ว คือที่ผ่านมามันเหมือนเราพยายามแบบ push ตัวเองตลอดเวลาพยายามที่จะแบบ เซิร์ฟทุกคนเซิร์ฟสิ่งรอบตัวงานยังไม่เสร็จเพื่อนยังไม่ได้ไปหาพ่อแม่ยังไม่ได้โทรหานู่นยังไม่ได้ตอบไอ้นี่ยังไม่ได้ตอบมันกลายเป็นว่าเราพยายามจะเซิร์ฟทุกคนตลอดเวลาทำให้เราอะ เข้าสู่สภาวะ burnout ได้ง่ายๆ แต่ว่าการขอ time out ให้กับตัวเองอะค่ะการขอแบบฉันขอเวลานอกฉันขอให้ตัวเองก่อนเนี่ย มันเป็นการที่เราชาร์จแบตให้ตัวเองนะแล้วพอชาร์จแบตเสร็จแล้วเราจะมีกำลังไปทำอย่างอื่นต่อ แต่ว่ามันต้องกล้าไง มันต้องกล้าที่จะบอก กับตัวเองแล้วบอกทุกคนว่าฉันขอปิดประตูก่อน ฉันขอให้ตัวเองก่อนบ้างอะไรเงี้ยเพราะไม่งั้นเราเทน้ำออกไปหมดมันก็หมดแก้วอ่ะเราต้องเติมน้ำให้ตัวเองโดยการตัดคนอื่นออกบ้าง อีกอันหนึ่งที่พี่ว่าจะช่วยเราได้ก็คือ ให้รู้ทันตัวเองว่าเมื่อไหร่ที่มันถึง limit เราแล้วอ่ะ คืออย่าปล่อยให้ตัวเองแบบไปจนถึงจุดที่มันระเบิดนะคะพอเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเหนื่อย เฮ้ยไม่ไหว ก็เหมือน ถอยออกมาก่อนอะ อาการที่เรา ไม่น่ารักกับคนอื่นอะ มันเพราะว่าเรารู้สึกว่าตัวเราอะยังได้รักไม่เพียงพอ อย่างเรายังรู้สึกว่าเราแบบเหมือนมันไม่เต็มมันยังขาดอยู่อะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งนั่นแปลว่าเราให้เวลากับตัวเองไม่พอ ก็อาจจะต้องถอยลงมาแล้วก็ อันดับแรกคืออ่อนโยนกับตัวเองก่อน พอเมื่อเราอ่อนโยนกับตัวเองได้เราจะอ่อนโยนกับทุกๆคนได้เป็นธรรมชาติ อันดับแรกคือพี่จะยอมรับก่อน ว่าเราดิ่ง คือจะไม่ฝืนอ่ะจะไม่แบบฉันเก่งฉันไหวฉันจะอดทนเพราะอย่างนั้นอ่ะ ทุกคนเราจินตนาการเห็นหม้อน้ำเดือดๆใช่ปะมันเดือดอยู่อ่ะ แล้วเราก็เอาฝาไปปิดมันไม่ฉันไม่เป็นไรฉันไม่เป็นไร สุดท้ายฝามันก็บุ้มหรือไม่ก็หม้อแตกอะไรอย่างเงี้ยถูกปะ พี่ก็จะ อนุญาตยอมก่อนว่าแบบฉันไม่โอเคฉันแพ้ฉันรู้สึก เป็นผู้แพ้ฉันรู้สึกผิดหวังฉันรู้สึกเจ็บ ยอมรับกับตัวเองก่อน เสร็จแล้ว ค่อยๆค่อยๆคิดทบทวนอดีตที่ผ่านมาว่าเราผ่านอะไรมาขนาดไหนแล้ว คือเหมือนมันกลับไปดูว่าจริงๆเราทุกคนมาไกลมากแล้วแหละ จากที่เราเคยเป็นมาแต่ที่เราเครียดที่เราท้อ พอเราเห็นข้างหน้า ว่ามันไม่ถึงสักทีวะ ถ้าจังหวะที่ดิ่งจริงๆอ่ะพี่ว่าแค่ยอมรับก่อนว่าเราไม่ไหว แล้วย้อนกลับไป หาตัวเองในอดีตว่า จริงๆฉันมาโคตรไกลแหละมาไกลแหละ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือ ไปหาคนที่เขา support เรา หยุดดูอะไรที่เปรียบเทียบกับตัวเองในช่วงนั้น คือพี่เชื่อว่าเรารู้สึกแบบนั้นอะพอเราเปรียบเทียบตัวเองกับทุกคนกับคนอื่นๆแล้วบางทีเรา เปรียบเทียบแบบไม่แฟร์กับตัวเองอะสมมตินะ เพื่อน A เขาสวยแล้วเราอยากสวยแบบนั้นเพื่อน B เรียนเก่ง เพื่อน C สนิทกับคุณแม่ เพื่อน D เป็นที่ popular ของคนอื่น เพื่อน E แล้วเรามีเพื่อน A ถึง Z อะ แล้วเราแม่งอยากได้คะแนนเต็มทุกข้อ มันไม่แฟร์กับตัวเองปะวะ บางทีเราลืมพี่ก็เคยเป็นพี่ก็ลืมอยากจะ ทั้งสวยทั้งเก่งทั้งเรียนดีเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่เป็นเพื่อนที่ดีของเพื่อนเป็นแฟนที่ดีอยากจะทำทุกอย่างให้ได้คะแนนเต็มอะ แต่พอมองในภาพใหญ่จริงๆอะเราแม่งโคตรไม่แฟร์กับตัวเองเลยนะ ก็เลยประมาณเนี้ยที่พี่อยากให้ลองนึกดูว่าเรากำลังแฟร์กับตัวเองหรือเปล่า แล้วเวลาที่เราดิ่งอะ เราหยุดดูการเปรียบเทียบกับคนอื่นก่อน แค่กลับมาชื่นชมตัวเราว่าเรามาไกลแค่ไหนแล้ว แล้วเรากำลังต้องการกำลังใจ ก็ไปหาคนที่ เชื่อว่าเขาจะพูดให้เรา รู้สึกดีขึ้นได้ค่ะ คนที่เราไปปรึกษาสำคัญมากเลยค่ะ เพื่อนที่เราไปปรึกษา สมมุติว่าเราจะปรึกษาเรื่องความรักใช่ปะ แต่เราไปปรึกษาเพื่อนที่ความรักแม่งพังตลอดเวลาเลยอะ ไม่มีทางที่เขาจะให้ความเห็นที่ดีกับเราได้เลยนะ นึกออกปะหรือถ้าเราอยากจะมีแฟนแล้วเราไปปรึกษาเพื่อนที่โสด ก็ไม่สามารถตอบเราได้เหมือนกันมันก็ไม่รู้ ถ้าเราอยากจะเรียนเก่งแต่เราไปปรึกษาเพื่อนที่มันก็สอบได้เท่าเรา มันก็ช่วยเราไม่ได้ หรือถ้าจะปรึกษาเรื่อง สมมติสวยๆงามๆหรือเรื่องอะไรเงี้ยแต่เราไปปรึกษา สมมติแบบคุณแม่คุณพ่อหรือรุ่นใหญ่เขาก็คืออยู่คนละรุ่นกับเราอะคือพี่รู้สึกว่าคนที่เราไปปรึกษาสำคัญมากๆแล้วคนที่เราเศร้าอยู่ แล้ว มันก็เอาตัวเองไม่ค่อยรอดอะ แล้วเราไปปรึกษากันอะ มันจะพากันดิ่งไง เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามีเรื่องอะไรก็ตามให้เราตั้งเป้าก่อนอย่างแรกว่าใครคือคนที่เก่งเรื่องนี้วะ แล้วอย่ากลัวที่จะเข้าไปถามเขา เพราะว่าลองจินตนาการดูคิดว่าเป็นตัวเรา มีเพื่อนสักคนหนึ่งเดินเข้ามาถามเราไม่ได้สนิทกันนะเพื่อนคนนี้ แต่เดินมาถามเราว่าเฮ้ยเราอยากรู้ว่าเธอ ผ่านเรื่องนี้มาได้ไง เราจะอยากบอกเขาปะ เราจะภูมิใจในตัวเองปะเราจะมีความสุขปะ นั่นแหละเพราะฉะนั้นในทางกลับกันอ่ะอย่ากลัวที่จะเดินเข้าไปถามใครก็ตามที่เราไม่รู้จักไม่ได้สนิทกัน แต่ให้คิดไว้ในหัวว่า เฮ้ยถ้าฉันมีโอกาสหรือฉันสงสัยเรื่องนี้แล้วคนเนี้ยเขาเก่งอ่ะ ให้ถามเขา ก็เลยแบบอยากให้ทุกคนลองนึกไว้ก่อนว่าเรื่องนี้ใครเก่ง เรื่องนี้ใครรอด มาถามคนนั้น
ความหมายของการมีชีวิตอยู่ของพี่แพทมันคืออะไร ก็เลยบางครั้งรู้สึกว่า ต่อให้เขาหายไปก็คงต้องแบบ อยู่กันได้ปกติ จนบางครั้งรู้สึกว่าเราจะแบบพยายาม มีชีวิต ดิ้นรนลำบากหรือว่าเรียนหนักไปไหม
ก็ที่น้องพูดเนี่ยจริงๆมันก็เป็นความจริงมันเป็นสัจธรรมอยู่แล้วว่า โลกนี้มันไม่ต้องมีเราก็ได้ ใช่ แต่การที่มีเราอยู่อ่ะ มันทำให้ใครมีความสุขบ้าง เราเป็นน้ำหล่อเลี้ยงเล็กๆน้อยๆของใครบ้างรอบๆตัว จุดหมายปลายทางที่น้องพูดมันก็ใช่แหละ มันก็เป็นแบบนั้นแหละ แต่ว่าการที่เราได้มาเกิดหรือการที่เราได้มาอยู่ตรงเนี้ย มันก็มีความหมายบางอย่าง เราอาจจะมอง ไม่เจอเองหรือเปล่า อย่างน้อยที่สุดสิ่งที่น้องแชร์ในวันนี้ พี่เชื่อว่ามีเพื่อนอีกหลายๆคนนะที่เขาขอบคุณ ที่เราพูดในสิ่งที่เขาคิดแล้วเขาไม่กล้าพูด อาจจะไม่ใช่คนที่เรารู้จักก็ได้นะที่ขอบคุณที่เรามีเราอยู่ นึกออกปะถ้าเรามองไปรอบๆตัวเราแล้วเรารู้สึกว่า ไม่มีใครเห็นคุณค่าเราเลยในบางวัน แต่ความกล้าของน้องเมื่อกี้ที่น้องพูดออกมา น้องพูดแทนใจเพื่อนกี่คน บางทีการมีอยู่ของเราอ่ะ มันเพื่อเป็นตัวแทนของอะไรบางอย่างแบบนั้นแหละพี่ก็เคยคิดในช่วงที่แบบเสียคุณพ่อความรักก็พังอยู่ทำไมวะ แต่พอมันผ่านมันมา วันเนี้ย พี่ก็รู้สึกว่าพี่เป็นคนหนึ่งที่พูดเรื่องการสูญเสียได้เต็มปาก เพลงที่พี่เขียน มันมาจากความจริงในใจพี่ แล้วสุดท้ายมันก็ไปอยู่ข้างๆคนที่เขาเจอเรื่องเดียวกันกับพี่ พี่ก็เคยคิดว่า ถ้าเราไม่ทำหรือถ้าเราหยุดมันไปตั้งแต่วันนั้นน่ะ ก็ต้องมีคนที่ อ้างว้างอีกมากมายใช่ปะ บางทีประสบการณ์เราในวันนี้วันหนึ่งน้องจะเข้าใจแหละ ว่ายังมีเพื่อนที่เป็นแบบเราอีกเยอะเลย เราก็ไม่ได้โดดเดี่ยวขนาดนั้น คือเราชอบคิดว่าเราโดดเดี่ยวเราคิดว่าเราสู้อยู่คนเดียวอะ แต่จริงๆแล้วอาจจะมีคนที่ไม่รู้จักกับเราเลยที่เขาเจอเรื่องเดียวกับเราแล้วก็เป็นเพื่อนกัน ผ่านพลังงานบางอย่างก็เป็นได้นะ ทุกครั้งที่พี่ไปเล่นดนตรีแล้วพี่จะขอให้คนเปิดทะเลดาวเนาะปะเปิดแฟลชมือถือ ทุกครั้งที่พี่เห็นคือ ในที่ที่มันมืดมากๆอะ แสงไฟเล็กๆดวงเดียวแม่งโคตรสว่างเลยนะ แล้วแต่ละคนจุดกันทีละดวงทีละดวงอะ มันทำให้พื้นที่สว่างขึ้นมาเลยนะ มันไม่ผิดที่น้องพูดว่า แสงหายไปหนึ่งดวงมันไม่มีผล มันไม่ผิดนะที่จะพูดอย่างนั้นนะ แต่อย่าลืมว่า เราก็เป็นแสงเล็กๆกันทั้งนั้นแหละ แล้วเราก็อาจจะมีหน้าที่ส่งต่อแสงเหล่านั้นให้คนอื่นก็ได้ เราก็พูดได้เต็มปากว่าเราเคยผ่านความมืดมาแล้ว เป็นเพื่อนให้กับตัวเองและเป็นเพื่อนให้กับคนอื่นที่เขายังอยู่ในความมืดเหมือนกันพี่ว่านั่นมันเป็นสิ่งสำคัญและเป็นภารกิจสำคัญของคนที่รู้สึกได้ขนาดนี้นะ เราพูดได้เต็มปากว่าเราเข้าใจเขา แล้วอยู่ดีๆพอเราบอกอย่างนั้นนะเราก็เป็นแสงสว่างที่จุดเทียนต่อให้เพื่อนเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ ส่งเสียงให้เพื่อนดังๆทีหนึ่งได้ไหมตบมือก็ได้ขอบคุณอย่าง